สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมทีมฟอเทสนะครับ เราก็มา ชาร์จให้ใช่ไหม ถ้าปลายคานี่ไง100อะ100 คน เสียเล่นเยอะ พอเขาสองคนผ่านตาม ตัว แต่กี้มันจะกดเลย ตรงนี้ไงมันอ๋อแพ้เก่า เป็นไม่ใช่ เพื่อนเขา เราจะเห็นจริงว่าเขาเป็นคนที่เป็นห้องค่ะ เป็นคนที่ อาจจะอ่ะบ๊ายบาย อะวัด มันจะแม่นไปไหน ทำไมฝั่งเรามันดูน้อยกว่าฝั่งเขาอีก มีเมดิกแล้ว เมดิกเริ่มเซ็ตแล้ว อ้าวโดนด้วย โดนเฉย จะอะ เฮ้ยอย่างนี้ มีใครหนีฉันได้หรอก โอ้ คิดว่าเขาหนีได้แล้ว เราจะไม่ไปดูเขาละเราจะแบบ ไม่ ไปเลย เขามือเร็วขนาดนี้เลย ทำให้เขาติดที่ด้วยครับนี้ อ๋อ ทำไมมันไม่โดน ได้3 วิ ไปด่านเดิมดีกว่านะครับ ด่านนี้นี่แหละ ไม่จะดูอะไรอ่ะ กลับมาที่การเดิมอีกแล้วอ่ะ มันใช่ อันนี้มัน โอ้โทษทีอะ กดด่านผิด ด่านเดิม อ๋อใครเอนเตอร์แล้ว อ๋อด่านนี้ผมรู้ ด่านนี้ต้องเป็น engineer นะ ด่านนี้เราเคยแล้ว ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมด่านอะ
แย่งกันแย่งกัน
อ๋อคนเขาน้อยนะ
Come on man เอ้ยเฮียกูจะมาได้
แย่งสเกาเลยแย่งสเกาเลย
อ่ะเดี๋ยวเขา
กูขอสเกลเอ้ยกูขอสเกลเฮ้ย
ถ้าใครอยากรอดตามผมมานะถ้าใครอยากรอดตามผมมา
แย่งเลยเร็วๆคุณ
ถ้าใครอยากรอดอะตามผมมา
เอา
เดี๋ยวเล่นสเกล
ถ้าใครอยากรอดอะตามผมมา
ได้ไหม ตามทำไมเป็นพ่อกูเหรอ มันยังไม่มีจรรยาบรรณคุ้มครองคนเลย
คุณอยู่ไหน เดี๋ยวผมฮิวให้
เอ้ย ไม่ได้เป็น Thank you for your
อ่า
ไอ้เหี้ยมันแล้วก็รถ medic medic มองไม่เห็นไอ้สัตว์
เอาก็นึกว่าเป็น engineer คุณอยู่ไหนอะ นี่ไงดราก้อนบอล
อยู่ในซ่อง
อยู่ในซอง
เป็น ซ่องเล็กๆขนาดหนึ่ง
รอแน่ นั่นไง
ซ่อง
นั่นไงตายเลย อุ้ยนี่มันเดโมแพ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 น คุณขอคิวหน่อยจะได้วิ่งเร็ว เฮ้ยทำไมหมวกคุณมีอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์อะ
เอาไปครับ
หมวกเทพนั่นอะ
ไอ้เหี้ยหมวกเอ้ยแป๊บนึงแล้วเดโมแพนอะกูคิดถึงมากเลย คนนี้กูคิดถึงมากเลยเดโมแพน
เขาวิ่งไปวิ่งมาคุณกระโดดไปโดดมา
เห็นไหมว่าเดโมแพนคิดถึงจุงเบย
เดโมแพนอยู่ไหนอะ
กู เนี่ยไม่อยากชมหรอกอยากโชว์รองเท้าเว้ย
โอ้ โหคุณด้านหลังอะคุณด้านหลังอะ
ช่างแม่งกูเหี้ยอะไร
อ่า
ตีก็ตายหมด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องมารู้
เอา
คนไทยเหรอครับ
อะไรมึงเนี่ยมึงก็ตบดิ
คนไทย
เออ
ตบเถอะครับ เพื่อชีวิตของคน
คนไทยคนไทย โอ้ยผมนี่กดยูเวอร์เลย
กดทำไมเนี่ย
ขอโทษทีมันตกใจโอ้โห
อย่าล่อมาเลย
เดโมแพนจมน้ำ
โอ้เพื่อนกู
ขึ้นมา
อันนี้มันไม่ใช่เดโมแพนแล้ว
อะไร
แพนตบมือกันหน่อย
อยู่ดีก็พูดเร็วแมน นะ
Let's go เร็วดีเดโมแพนมาตบมือกันหน่อย
มันสปีสบายแล้ว
มึงดำน้ำจนประการังแล้วนะ
เออ
เนี่ยคุณเนี่ยคุณกด
จำดูปะการังเหรอ
F ดูเสื้อผมนี่คุณกด F ดูชื่อผมเนี่ยมันมีชื่อสีเขียวอ่ะ
อ๋อฮะ ไปได้เฮ้ยข้างหลังอะ
โอ้โห คุณจะบอกทำไมผมนี่ตกใจเลย อ่ะ มันไม่คิวเราแปลว่าเราเป็นมิตรนะครับเราเป็นมิตรกันนะเป็นมิตรครับเป็นมิตร
เอา
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก เดี๋ยวนายฆ่าไอ้สเกลนั้น
ครับขอบคุณครับ
แล้วหนึ่ง
นายอย่าฆ่ากู
ขอบคุณครับ ครับผม ใจจัง เอาเฮ้ยนั่นมัน skill อะไร
เฮ้ยกูเสียว
ผมถ่ายรูปเลย ผมถ่ายรูปดูเลย
ตายอีกแล้วเหรอ
ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูป
หิวข้าวกินไก่แป๊บ
โอ้ยไก่ KFC เฮ้ยไก่ KFC อ้าวแล้วคุณทิ้งทำไมอ่ะทำไมไม่เก็บให้ผมด้วยอ่ะ
พอละ มีเยอะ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 
อ๋อ มือด้วยกันไหม
เฮ้ย
เย่เอสเลส เซตนี้ผมเหลือแค่ปีก อยู่อะไรก็ไม่รู้ อยู่โคตรเท่ครับ
อ๋อเราจำได้ว่าด่านนี้
โต
ทำไม
โอ
ไม่
อ้ยากรู้ว่าฮิวบอสได้ไหมถ้าผมฮิวบอสได้เนี่ยสุดยอดอะฮิวบอสได้
ย
เดี๋ยว
อยู่ได้บอสก็จะรักเรามาก
นะ
อ้าวบอสไม่แตะมือเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขึ้นเลย
บอสแตะมือหน่อยดิบอส
บอสมาเตอร์เด้อร์ครับ
โอ thank you yeah มาเป็น มันกระโดดสักรอบ
ผมขอโดด มาโดด เย่หมอมีเทพ
โอเค
มาโดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อยบอส บอสโดดหน่อย
โอ้ ไอ้เหี้ยบอสเมาเว้ยบอสเมาเว้ย
เดี๋ยวเราทำลาย
คุณครับผมถ่ายรูปคุณอยู่ครับ
แดกว่าโชว์ไม่เห็นไหมไอ้สัตว์ งอไม่เหลือแต่หน้าด้วย
ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปหล่อ
อ่า
โอ้บอสโคตรหล่อบอสมีคำว่า E R R O R O เลยนะ R O R
ROCK
หรือเปล่า ล็อก
ทำไม
ต้องเป็นผมนี่ R K O เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยแลนดี้ออตันเลย
คุณ K O โอ้โหนี่มันลม เฮ้ยผมร้อนอ่ะคุณพัดลมให้ผมหน่อย
อ่า
พัดลมพัดลมพัดลม
ว้าเย็นเย็นเย็น อ้าวคุณพัดพี่
ทอง
หมวกเท่อะ
กินไก่ด้วยนะขอกินไก่
หมวกเท่จังเลย
เฮ้ยคุณทิ้งทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณทิ้งทำไม รูปหน่อย ชาวล็อก
เสียวกูเสียวกูเสียว
ชาวล็อกโคตรสุดยอด
จะอะ
เอา เฮ้ยตายต่อหน้าต่อตา
เอ้ยไปจัดคอนเสิร์ตดีกว่า
เลยครับผมเป็นตากล้อง
เอา